สวัสดีครับ พบกับโจโคอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูที่นำเสนอที่ชื่อว่าผัดพริกแกงปลาดุกกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลยครับ กราบสวัสดีด้วยนะครับ พบกับ joecole channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเมนูนำเสนอที่ชื่อว่าผัดพริกแกงปลาดุกกรอบนะครับ ส่วนผสมก็มีปลาดุก อันนี้คือใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทอด แล้วก็มาโรยหน้าแบบกรอบๆเลย แล้วก็แป้งทอดกรอบ น้ำมันหอย เครื่องพริกแกง แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาปลาดุกมาคลุกแป้งทอดกรอบก่อนนะครับ มาเลยครับ ใส่แป้งทอดกรอบ ใส่ไปที่ปลาดุกเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากันไปเลยครับ รู้สึกว่าจานของเราจะเล็กไปนะฮะโอเคครับ พอคลุกปลาดุกกับแป้งทอดกรอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ จะเอาใบกะเพราทอดก่อนนะครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาใบกะเพราลงทอดกันเลยครับ นี้ทอดให้กรอบไปเลยนะครับ เราก็ตักพักไว้ครับ นี่ครับ แล้วก็พักไว้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเอานำปลาดุกลงทอดต่อเลยนะครับ เอาน้ำมันเก่านี้เลย ไฟที่ใช้จะเป็นไฟกลางนะครับ การทอดปลาดุกนะครับ หน้าแรกนี้เราจะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ประมาณ หกนาทีถึงแปดนาทีนะครับ เพื่อให้ปลามันกรอบเท่าๆกันนะครับ นี่นะครับ หน้าแรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกเอาอีกฝั่งขึ้นมาทอดต่อ ไอ้ฝั่งลงไปทอดต่อให้โดนน้ำมันต่อนะครับ นี่สีสัน สีสวยมากครับ กลับเอาอีกฝั่งหนึ่งทอดให้หมดเลยนะครับ กลับเสร็จแล้ว ส่วนหน้าที่สองนี่เราจะทอดต่ออีกประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับ แค่นี้น้องก็กรอบแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ สาม นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็สุกได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราตักออกใส่จานกันเลยครับนี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ วิบวับวิบวับเลยใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาผัดกันเลยครับผม ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงนี่ถ้าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ น้ำมันหอย นี่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อย ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสอีกครับ นี่เสร็จแล้วก็เอา ปลาดุก มาผัดใส่ไปเลย ผมจะทำแบบว่า น้ำจะไม่ค่อยเหนียวมากนะครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ แล้วก็โรยด้วยใบกะเพรากรอบนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่าผัดพริกแกงปลาดุกกรอบ เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่าผัดพริกแกงปลาดุกกรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เชิญรับประทานได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจโคได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ